สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย เรามาตามตัวเลขอีกนะครับผมในตอนเย็นๆ มาตามตัวเลขกันอีกนะฮะ ชุดนี้ จะเป็นชุดที่ สำหรับจับลอตเตอรี่นะครับผมชุดล่างกับชุดบน นะ เรามาตามว่าจะได้เลขตัวไหน สำหรับงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565 นะครับผม ไม่เสียเวลาชมนะ ตามชมเลยนะครับผม ตั้งชื่อว่าเลขง่ายๆนะสอดแนมนะเลขสอดแนมกันแล้วกัน เลขจาก 99กับ 11นะฮะ 99 กับ 11 นั่นเองงวดวันที่ 16 สค 65เอาไปหยิบลอตเตอรี่นะครับผม ได้ตัว2ตัวก็เข้ารางวัลได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาตามชมกันก่อนนะครับ เราจะเอาเลขบนกับเลขล่างนะฮะใส่กันเลยนะ 94 กับ 94 อันนี้ชุดบนนะฮะ เดี๋ยวขีดเส้นลงมาก่อน ชุดล่าง ชุดล่างมันออก 14 นะฮะ เราตั้งเอาเลข 99 บวกนะฮะ94 ลบด้วย 11 นะฮะ 14 ลบด้วย 11จะมาตัวไหนนะครับผม บวกกันลองดูนะ9กับ4บวกกันได้13นะฮะ9บวก4ได้13 9บวก9ได้18ตัวนี้ก็ลบกันอีกนะฮะ1บวก4ก็ได้3 1ลบ9ก็ได้8นะครับผม9 9เอาลบกันนะฮะ9ลบ14ตัวนี้ลงที่เลข5นะฮะ5ลบ9ลบ9ได้0นะฮะ1 4นะฮะบวก9บวก4เป็น13 9บวก1เป็น0ตัวนี้ต้องลบนะฮะ9ลบ14เหลือ5นะฮะ9ลบ1ก็คือ9ลบ11นั่นเอง1ลบ4เหลือ3 1ลบ1เหลือ0ให้ระวังเลขตัวนี้นะครับผม03กับ03ชนนะฮะ ดึงลงมาเลยนะฮะ03เม็ดเดียวนะ ถ้าขึ้นเดินไปขึ้นอีกแต้มก็04ให้เป็นชุดล่างนะครับผม ล่าง03กับ04เม็ดเดียวก็03นี่แหละต้องนะฮะขยับหน่อยก็04นะ สำหรับตัวบนนะ 83ดึงลงมา เราเอาตัวเนี้ย0กับ5เนี่ยมาใส่ เป็นเลข3ตัวไล่ได้เลยนะครับผม083กับ583มีมาแค่นี้นะฮะ เลขจากรหัส จะเข้าปังๆไหมในงวดนี้ น้อยชุดนะครับผม83หาไม่ยากกับ083กับ583ถ้า03ก็03กับ04นะฮะ เป็นชุดล่างนะฮะ ขยับหน่อยนะ083 583สวยนะครับ เลขหลักร้อย0กับ5แทนกันได้นะฮะ อ่ะปู่เยี่ยมให้เท่านี้นะครับผม ในเลขชุดสำหรับ หยิบลอตเตอรี่นะเลขจาก99กับ11นะฮะ อ่ะอำลาพาจากกันเท่านี้นะครับนำเลขที่ได้ไปหยิบลอตเตอรี่ออกจากแผงกันลองดูนะฮะ830304นะครับผม ชุดบน0304 83 083 583เป็นชุดบน อ่ะไปแล้วนะครับอำลาพาจากนะครับผม ลองไปหยิบลอตเตอรี่ลองดูจะปังไหมในงวดนี้นะฮะ สำหรับตัวเลขนะครับผม อ่ะปู่เยี่ยมลาแล้วไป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 แล้ว